น
โดยคำถามจะมาจากพี่อ๋องจ้ะ
อ้าว
หนึ่งข้อเท่านั้นวัดกันไปเลย
พี่อ๋องเล่นด้วยพี่อ๋องเล่น
ว่าใคร
เออพี่
ที่
ด้วย
อ๋องเล่นด้วย
โกหก เริ่มใครก่อนจ๊ะ
ผมแล้วล่ะขนาดเนี้ยได้ฮะ
โอเค ถ้าเกิดจับได้ว่าโกหกจะต้องลบคะแนนในทีมออกไปหนึ่งคะแนน
ไอ้เสียว
โอ้ย
วาย
คำถามคือ
อีวอตรงนี้
เธอทำได้เธอต้องสู้
ผม
คุณ
ข่มใจตัวเองได้อยู่แล้ว
เอ้ย
หลงรักวอจริงหรือไม่
อ้าว
อ้ายจังหวะ
โอ้ต้องตอบอะไรนะ
ตอบสิว่าจริงหรือไม่จริงคุณหลงรักเขาหรือเปล่า
ไม่ต้องตอบกัน
ตอบค่ะ
กับ
ตอบค่ะ
กับ
ไม่ทันตอบไปช้อนแล้ว
คุณไม่ทันตอบแต่ข้างในของคุณมันปะทุออกมาว่าคุณ รักเขาแต่คุณพยายามจะไม่ตอบดังนั้นสิ่งที่คุณไม่ตอบคือคุณปฏิเสธแต่พอคุณปฏิเสธแล้วมันบอกว่ามันช็อตคุณแสดงว่าคุณถูกหักคะแนนค่ะ
โอ้ my god
เราก็แพ้สิคะ
ทำไมไม่พูดออกมาเลยล่ะคะคุณพี
เราก็
่
การไม่
แพ้เลย
การไม่ตอบเนี่ยถือว่าเขาปฏิเสธแต่พอปฏิเสธปุ๊บในใจมันเต้นตุกตักตุกตักมันก็เลยค้านกับความเป็นจริงมันก็เลยช็อตขึ้น
อ่ะ
เออ
แล้วสรุป
ความจริงคือ
สรุป
เขานะ
สรุปให้หน่อย
คือ
ฉันว่าเขารักกัน
เออ
ฉันว่าเขารักกันเชื่อไหม
ว่าแกต้องตอบเพื่อคะแนนที่
วนไปวนมา
มาที่วอจ้ะ
ชนะ
ผมเสียคะแนนก็ชนะอยู่ดี
เอ้
วอ
เออ
ย
เฮ้ย
แสดงว่าจะ
ช็อตสองครั้งลบสองคะแนนได้ไหม
เอออันนี้ลบสองคะแนน
อืม
ถ้าช็อตลบสองคะแนน
ไม่ได้ไม่ได้ตามกติกา
ทำไมครับเนี่ย
ไม่กติกา
ค่ะ
โทษนะคะโทษนะคะคือการแข่งขันเกมนี้ฉันรู้สึกว่าคนเข้าแข่งขันกำหนดกติกาเก่งกันมากเลยค่ะ
กติกาใหม่เลย
ฉันไม่อยู่ในกรอบหรอกค่ะ เพราะฉะนั้นคำถามก็คือ คุณเป็นกระสือใช่หรือไม่
คำถามคือ คุณสองคนเป็นแฟนกันใช่หรือไม่ครับ
เฮ้ย
หุย
ตอบครับ
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ เป็นนำมาทำแล้วกันครับ
โอ้ยมันคลุมเครือเห
ไอ้
เป็น abstract
รอ
ช็อตสิ
เฮ้ย
ช็อต
ช็อต
ฉัน
ช็อตช็อ
ฉัน
ตแสดงว่าเขาโกหกเธอ
ฉันเห็นอย่างเงี้ยอึ๊บแล้วมองหน้าฉันอึ๊บ
ใช่ฉันเห็นมันช็อต
วอ
เธออย่ามาโกหก
มันช็อตเพราะถ้าไม่ช็อตมันจะได้ยินเสียงว่าตริง
โทษนะคะตอนนี้
แต่เมื่อกี้ มันได้ยินเสียงว่าแหว
โทษนะคะ ตอนนี้เนื้อเขาติดกับเครื่องไหม้ไปแล้วจ้ะ
พูดเลยนะเอามือออกจ้ะอ่าโอเค
เอาออกมาเถอะ
เออ
แสดงว่าวอโกหกคำถามคือเป็นแฟนกันไหมวอตอบว่าไม่แต่เครื่องจับเท็จร้องนั่นก็แล้วแต่คนจะคิดแล้วกันนะคะ
เอ
โกหกอะไรก็
เออ
อ
โกหกได้แต่โกหกใจตัวเองไม่ได้หรอก
เอ้
เออ
ไปนั่งเลยนะ <laughs> ไปนั่งเลยนะ
ไปนั่งค่ะโกโก้
อาจารย์วอนั่งจ้
มา
นวด
า
จ้า
ค่ะ